สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปค่ะ เริ่มต้น ที่ ไม่เกิดขึ้น It's not happen ก็คิดว่าเขาหัวหมอไง หัวหมอหล่อเก่งในการเจรจาพาทีโต้วาทีอะไรเงี้ยแบบ มีทักษะมีเทคนิคในการคุยให้แบบ ผู้หญิงติดอะไรเงี้ย เธอ เขามองกระเป๋าตังค์เธอหรอกเขาไม่ได้มองสมองเธอซะหน่อย กระเป๋าตังค์ล้วนๆคิดไปเองนะเนี่ย ว่าตัวเองเจรจาพาทีเก่งหัวหมอ แล้วแบบ พูดคำเดียวขอโทษคำเดียวก็ กลับมาเป็นครอบครัว ครอบครัวอะไรคะนี่ค่ะ ชิบหายไว้วอดไปแล้วค่ะ เราเลิกกันเถอะ I want get divorced จบทำตุ้ม แหมกำลังจะมาแบบหล่อๆซะหน่อย เป็นไงความหล่อนี่หมดสภาพไปความหล่อ คิดว่าตัวเองแบบ ฉันพูดอะไรนิดเดียวก็เขารักฉันนะ แค่บอกโอ้เราไปดีกันนะ ผมขอโทษนะอะไรเงี้ย เนี่ยไม่ใช้แต่ อะไรนะจิตวิทยานิดเดียวอะไรเงี้ย ยังไงก็เขาก็กลับมา เล่นผิดคน จบ อวสาน ตลอดชีวิต ตกตำแหน่ง สามี อืม ตกแล้วร่วงตุ๊บเลยแหมคิดสรุปเลย เคยไหมเคยแบบฝันอะไรไหมคิดอะไรอยู่เนี่ยแล้วแบบ ฝันสลายอะตุ้ม ร่วงตุ๊บเนี่ยหรือไปแอบชอบใครอะไรเงี้ย คุยกันต่อกันอยู่ตั้งนานอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ไม่ได้บอกนะว่ามีผัว วันหนึ่งไปเห็นเขาเดินกับผัวไงใจร่วงตุ๊บ <coughs> เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบ หรืออ่าป๋าอาจจะไปต่อสาวก็ได้อะไรเงี้ยแล้วสาวไม่รู้ไงว่าป๋า มีแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เดินมาก็เห็นป๋าอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยหัวใจก็ร่วงตุ๊บอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เห็นไหม คนนี้จริงคนจริง ต้องเจอคนจริง ก็เจอแต่อย่างนี้ไง ถึงไม่โตสักทีเนี่ยเจออย่างเงี้ย ก็เลยแบบอุ้ยฉันโล เนี่ยโดนเพ่งเล็งเลยนะผู้ใหญ่เพ่งเล็งนะเนี่ย ตำแหน่งนี้คือ ตกตำแหน่งการงานได้เลยนะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส ใครไปเนี่ย ใช่ไหม โอกาสแบบ ครั้งสุดท้ายคือ จะ เขาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายังประพฤติตัวเหมือนเดิมก็คือจบ อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะ keep a second keep a second chance ใช่ไหม ที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุง มาอย่างพระเอกเป็นไงล่ะพระเอกงวยไหมล่ะ เป็นไงความหล่อกินไม่ได้กับทุกคนหรอกใช่ไหมปากหวานหล่อแต่ก่อนเขาก็รักเนาะแต่คนเราอะ การกระทำบางอย่างทำให้หมดรักก็เสียเสียนะเนี่ยอย่างนี้เนาะ เสียเสียนะไปนอนกับใครมั่งก็ไม่รู้ติดอะไรมามั่งก็ไม่รู้อ่ะดูดิเลย ไม่ได้สวยค่ะเปิดพูดถึงไง ใช่ไหมถือว่าอุ้ยเรา perfect มีตังค์ ไปนอนกับใครก็ได้อะไรเงี้ยแบบ คนอื่นรับไม่ได้นะแบบไปนอนกับคนอื่นแล้วแบบ จะกลับคืนมาหาเราอะไรเงี้ย ถ้าโดนกระทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือ ขณะที่เขานอนกันนะเขาทำอะไรกันบ้างก็ไม่รู้อ่ะเลยนึกภาพแล้วแบบ เลยไม่เอาอ่ะแล้วแบบ จะกลับมา จะกลับมาหาเราเนี่ยนะอุ้ยอย่าเนี่ยไปไกลๆโนไม่รับคืนค่ะ ขี้เหร่ค่ะแต่ก็มีศักดิ์ศรีนะคะ ศักดิ์ศรีของใช่การศักดิ์ศรีกินไม่ได้ค่ะ แต่เรารักตัวเองไงคะความที่เรารักตัวเอง จะมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นไรเงินสุดท้ายไง ตายหายอยู่ดี ใช่ไหม อยู่บนโลกมนุษย์ใช่มันมันต้องกินต้องใช้มันใช่ ไม่มีก็ไม่ถูกกิน <laughs> ก็ทำให้มันมีเนี่ยมือเรามีเนี่ยเออสองมือสมองเราเนี่ยเออไป เป็นสาวๆเลยนะไปเรียน วิชาชีพอะไรเออนั่นแหละไป เป็นคนสมสวยแล้วก็ว่าไป แล้วไปพึ่งผู้ชายเลย ไร้สาระมารักซ้อนเลยเนี่ย มีเงินแล้ว ทำชีวิตแบบนี้เหรอ อยู่กับใครก็อยู่ไม่ได้หรอก มีเงินแต่ไม่มี ไม่มีสมองหมายถึงบุคคลนี้นะคะ มีเงินแต่ใช้เงินไปในทางที่ รักซ้อน จำปลอมเพื่อนจำปลอมอะไรเงี้ย มีเงินอ่ะนู่นไปนู่นเลยเออไปสร้างโบสถ์ ไปทำบุญ ไปเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้า ไปซื้ออุปกรณ์นักเรียนเลี้ยงไอตรงไอติมขนมเสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้ารองเท้าให้นักเรียนนู่นตามโรงเรียนนู่น โรแมนมานั่งเก๊กรอ โชว์ความรอโชว์ความรวย เลี้ยงผู้หญิง เลี้ยงอะเลี้ยงได้แต่พูดถึงต้อง ต้อง จัดสรรปันส่วนใช่ไหมชีวิตอ่ะ อันนี้คือเอาไปลงแบบนี้มาเลยอ่ะ เอ่ออ่านในเรื่องตามไพ่นะครับผมอย่าว่าหนูนะครับผม ท่านอย่าด่าหนูนะอันนี้หนูอ่านตามในเรื่องไพ่นะครับผม ท่านสื่อมา เนี่ยก็อ่านตามที่ท่านสื่อมาครับผม ครับผม ดูตำแหน่งต่อไปนะครับ